อัปเดตแชร์ลิงก์ร้าน TikTok Shop ออกไปนอกแพลตฟอร์มได้แล้ว อย่างสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะแชร์ตัวลิงก์ TikTok Shop ของเราเนี่ยออกไปแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปที่ตัว TikTok Profile ของเรา จิ้มที่ตะกร้าร้านค้าของเรา เราถึงจะสามารถแชร์ออกไปได้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันสะดวกมากเลยเราสามารถสร้างเป็นตัว คิว อาร์ code หรือว่าจะสร้างเป็นตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล เนี่ยแล้วเอาไปแปะในแพลตฟอร์มอื่นได้เลย ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยมีโอกาสในการเข้าถึงได้มากขึ้น และเราสามารถเอาพวก คิว อาร์ code หรือว่าลิงก์พวกนี้เนี่ยเอาไปแปะไว้ยังแพลตฟอร์มอื่น ก็จะสามารถทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะขายสินค้าได้มากขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่โน้ตจะบอกวิธีการทำว่ามันทำยังไงกดตามมาดูกันได้เลยนะครับ วิธีในการสร้าง คิว อาร์ code นะครับให้เราเข้ามาที่ seller th tiktok com ตรงนี้ ให้เรานะครับกดมาที่ตัว Shop Tab ตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงคำว่าตัวสร้างหน้าร้านค้าตรงนี้ ให้เราไปหาเมนูที่เขียนว่าแชร์ร้านค้านะครับกดแชร์ร้านค้าตรงนี้ มันจะมีตัว คิว อาร์ code ให้เรานะครับ โดยจะมีทั้งเป็น คิว อาร์ code หรือว่าเป็นคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ มันก็จะได้เป็นลิงก์ร้านค้าแบบนี้ออกมาแบบนี้ หรือว่าเราจะเอาตัว คิว อาร์ code ตรงนี้เนี่ยไปแปะร้านค้าเราก็ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าใครที่ดูคอนเทนต์นี้ไม่ทันนะครับ กดบันทึกโพสต์นี้ไว้แล้วก็ลองไปกดทำตามดูแล้วรับรองว่ายอดขายของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างน้อย สิบ เท่าอย่างแน่นอนครับ เราเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ